สวัสดีค่ะ พวกเราตระกูลชัยติตินานนท์ค่ะ วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนโรงพยาบาลธีรพรค่ะ ของเราทั้ง 3 คนนะคะ เรามั่นใจในโรงพยาบาลมาก คุณแม่ทำรอบนี้ทำ มัลติเซลค่ะ ส่วนคุณลูก ทำอะไรบ้างคะ
มีทำมัลติเซลกับเสริมจมูกค่ะ
คุณลูกคนที่2ค่ะ
ทำตาแล้วก็ทำจมูกค่ะ
ค่ะ ของเราเราทำวันเดียวกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำนะคะ เราได้มีการวิดีโอคอลกับคุณหมอ นัดกับคุณหมอเป็นที่เรียบร้อย ในการที่เราเดินทางมาเราจะไม่เสียเวลาเลยค่ะ มาวันเดียวนัดทำพร้อมกันทั้ง3คน วันนั้นเป็นวันที่วุ่นวายสำหรับคุณหมอ เนื่องจากว่าเราทำพร้อมกันทั้ง3คนในเวลาเดียวกัน ห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลที่นี่มีพร้อมสรรพ มีทั้งคุณหมอด้านการวิสัญญีแพทย์ มีคุณหมอด้านเสริมจมูก ทำตา เกี่ยวกับมัลติเซล เขาจะแยกเป็นแผนกเลยนะคะ ไม่ได้ว่าคนเดียวแล้วทำทุกอย่าง คุณแม่มีหน้าที่วันแรกที่พาเข้าไปเลย คุณแม่ก็ต้องขออนุญาตค่ะ วิ่งจากห้องตัวเอง คุณหมอคะ ขอก่อนค่ะ ขอไปส่งลูกเข้าห้องผ่าตัดทีละคน คุณแม่ก็วิ่งไปห้องลูกคนโตก่อน ห้องที่1 เมื่อส่งคุณหมอ คุณหมอส่งตัวเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะเริ่มจะดมยา คุณแม่ก็ คุณหมอคะ อย่าเพิ่งก่อนนะคะ ขอไปห้องลูกคนที่2ต่อ ไปส่งตัวเล็กต่อ เพราะว่าเขาไม่เคยผ่าตัด เขากลัว การดมยาของเขาเป็นการดมยาครั้งแรก เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องบอกว่าควรจะปล่อยวางก่อนที่จะดมยา ทำให้เวลาหลับแล้ว จะได้ไม่หมุนอยู่กับสิ่งที่กำลังติดพัน เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาเขาก็จะไม่มึน หลังจากส่งลูกเรียบร้อยค่ะ คุณแม่ก็ต้องไปทำสวยมั่ง ไม่ยอมค่ะ การเป็นคุณแม่ลูกสอง เราไม่ใช่คุณแม่กันนะคะ เราเป็นพี่น้องกันค่ะ เราจะไม่ยอมกันค่ะ ต้องสวยแข่งกันค่ะ เกิดเป็นผู้หญิงเราต้องไม่หยุดสวยนะคะ คนแรกนะคะ ลูกสาวค่ะ คุณลูกสาวคนโต น้องชื่อ
ชื่อปอนค่ะ
น้องปอนนะคะ ตอนแรกน้องปอนที่มาครั้งแรก น้องไม่ชอบอะไรบ้างลูก
ไม่ชอบจมูกกับตาค่ะ ตามันตี่ไปแล้วก็จมูกแบน
แบนแบนมากไหม
แบนมากหน้าไม่มีมิติค่ะ
ค่ะ
มองผ่านไปได้เลย
มองผ่านมองเวลาร้องไห้ร้องไห้แล้วเราแบบ
ใช่
น้ำตาไหลไหลไหลไปอีกข้างนึงได้เลยใช่ไหม
ไหลไปอยู่ด้วยกัน
โอเค เวลาแม่จัดการตีลูกเมื่อไหร่ลูกก็จะร้องไห้น้ำตาไหลเลย ก็เลยไม่อยากให้น้ำตามันไหล
ใช่
ฉันอยากจะมีจมูกว่างั้นเถอะทำเขื่อน แล้วถามว่าตอนนี้หน้าใสเกิดจากสาเหตุอะไร เกิดจากการทำอะไรมาบ้างคะ
ที่หน้าใสก็คือที่มา
ที่ผิวมันฉ่ำๆแบบนี้ค่ะ
มาฉีดมัลติเซลที่ธีรพร
ใครเป็นคนแนะนำคะ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่แนะนำแต่คุณแม่ได้จากท่านอาจารย์ชลธิศนะคะ นั่นคุณหมอเป็นอาจารย์ที่แบบคอยดูแลเราทั้ง3คนเลยค่ะ ดูแลอย่างดีมาก ถามว่าตอนแรกหน้าน้องเขาไม่ได้ฉ่ำวาวขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ฉ่ำวาว หน้าใสกิ๊ก น้องมีความสุข มีความสุขไหมลูก
มีค่ะ
เพื่อนเห็นแล้วอิจฉาไหมคะ
อิจฉาเพื่อนหน้าใสกิ๊ก
ค่ะ เพราะเพื่อนเขาก็ถามค่ะว่า ปอนแกไปทำอะไรมา นั่นคือคำถามของปอน ซึ่งปอนจะต้องตอบ ปอนก็เลยตอบไปว่า
มาทำที่ธีรพรเพื่อฉีดมัลติเซล
ค่ะ มันเป็นขั้นกว่าของการฉีดไขมันนะคะ การฉีดมัลติเซลนี้คือมันเป็นขั้นกว่า เราไม่ได้ฉีดไขมันสู่ไขมันค่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นไขมันของเราแล้วเอาไปปั่น แล้วก็มาฉีดเข้าหน้าของเรา มันจะอยู่ได้แข็งแรงและทนทานกว่าค่ะ คนที่สอง ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องแป้งค่ะ
น้องแป้งไม่พอใจอะไรมาบ้างกับหน้าก่อนที่จะมาทำที่ธีรพรค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องตากับจมูกเหมือนกัน เพราะว่าจมูกก็คือไม่มีดั้งเลยค่ะ แล้วก็ตาก็ไม่มี หรือมีอาจจะมีครึ่งนึงแล้วมันก็หายค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนที่แต่งหน้า ซึ่งเวลาเราแต่งหน้าเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีตาเราก็ต้องติดกาวสองชั้นใช่ไหมคะ แต่พอเรามาทำเนี่ย หนูก็คิดว่ามันน่าจะแต่งหน้าได้สนุกกว่า แล้วก็จมูกเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีจมูกเราก็ต้อง contour มากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเรามีปุ๊บ การแต่งหน้าของเรามันก็จะสนุกขึ้น แล้วก็ทำให้มีมิติมากขึ้นเวลาแต่งหน้าค่ะ ก็เลยอยากที่จะทำจมูก
<laughs> จมูก น้องก็ทำจมูกกับตาค่ะ คือเดิมทีของเขาอะเขามีปัญหาคือตาของเขาอะข้างหนึ่งเป็น2ชั้น อีกข้างหนึ่งอะชั้นหนึ่งแต่มันไม่ใช่ชั้นแบบเต็มนะ ชั้นแบบครึ่งหนึ่งมันมาได้ครึ่งทางค่ะ คือชั้นลอย ชั้นลอยของบ้านเรา นางก็เลยแบบแต่งหน้าแล้วนางก็จะแบบไม่แฮปปี้ ถึงรอบนี้คือนางทำแต่ถามว่าใช้เวลาเร็วไหมเรามาทำช่วงปิดเทอมใช่ไหมลูก ปิดเทอมปุ๊บ ใช้เวลาไม่ถึงกี่วันเราก็ไปโรงเรียนได้ตามปกติ นี่คือข้อดีของธีรพรใช่ไหม คือมันไม่ช้ำ สำคัญคือมันไม่ช้ำ เราสามารถทำแล้ววันพรุ่งนี้เราใช้ชีวิตได้ตามปกติ ออกเดินตลาดนะคะ ไม่ใช่อยู่ที่บ้าน นี่คือข้อดีของที่นี่ เราถึงมั่นใจ คุณแม่เลยมั่นใจพาคุณลูกทั้งสองคนมาทำที่นี่ ไม่ไปทำที่อื่นเลย เหตุผลเรารักที่นี่ค่ะ เพราะว่ามันตอบโจทย์ให้เราใช้ชีวิตได้เต็มที่นะคะ ส่วนลูก ตอนนี้ลูกมีความสุขไหมคะ
มีความสุขค่ะ
แต่คุณแม่อยากจะบอกมากเลยค่ะ ของคุณแม่ที่ทำที่นี่นะคะ ไม่ใช่ว่าทำแล้วแบบว่ามันจะแฮปปี้หรือใจฟูอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้มันนี่มันเข้ามาค่ะ เพราะเขาทำตามโง่เฮงค่ะ เสริมโง่เฮงให้เรา ทำให้คุณแม่การเงินสะพัด ตอนนี้คือเงินอะค่อนข้างจะเข้ามาค่อนข้างที่แบบว่า เฮ้ย มันมาได้ยังไง มันมาได้หลายทาง มันไม่ได้มาแค่ทางเดียวจากทางงานของเรา เราทำโน่นทำนี่จับอะไรคือจับแล้วมันได้เงินมาตลอดอะค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่าที่นี่ไม่ได้ทำแค่ ความงามหรือเสริมสวยอย่างเดียว แต่เขาให้เกี่ยวกับโงเ่เฮงของเรา เพื่อให้เงินคุณแม่มาเสริมสวยให้คุณลูกได้ คุณทำวันนี้พรุ่งนี้คุณเดินออกไปเที่ยวได้ โดยที่หน้าคุณไม่ช้ำ หน้าคุณไม่บวม หน้าคุณไม่เขียว ทำตาเดินออกไปได้เลยค่ะ แต่บางที่คุณต้องปิดตาแล้วก็อยู่บ้านเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ แต่ที่นี่ทำเสร็จปุ๊บชวนกันไปกินข้าว ชวนกันไปกินที่ร้านอาหารกันได้เลย โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเราไปทำตามา จมูกเราก็เดินออกไปได้ โดยที่ไม่มีการเขียวช้ำ เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมคุณแม่ถึงมั่นใจในธีรพรมาก ถึงพาลูกทั้งสองคนมาทำ เพราะเหตุนี้ล่ะค่ะ ทำแล้วเราสวยพร้อมที่จะใช้ชีวิตในวันรุ่งขึ้นได้ในทันที นี่คือเหตุผลที่คุณแม่เลือกธีรพรค่ะ โอเคไหมคะลูกๆ happy ไหมคะ
happy ค่ะ
คุณลูกคะ
ค่ะ
happy ไหมคะ
happy ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ